สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง การทดลองการเกิดปฏิกิริยาของสารประกอบไอออนิกค่ะ สมาชิกมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวธนพรแจ้งสวัสดิ์เลขที่ สามสิบเอ็ด สอง นางสาวณัชชาสาลีพัวเลขที่ สามสิบสาม สาม นางสาวณัฐมนต์จันสุตะเลขที่ สามสิบหก และดิฉันนางสาวปุญญวีศรีปาเลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
จุดประสงค์การทดลอง หนึ่ง ทดลองการเกิดปฏิกิริยาเคมี ระหว่างสารละลายของสารประกอบไอออนิก สอง ระบุสารละลายคู่ที่เกิดปฏิกิริยาแล้วได้ตะกอน และ สาม ระบุไอออนที่ทำปฏิกิริยาแล้วได้ตะกอนและเขียนสูตรเคมีของตะกอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการทดลอง เรามาดูอุปกรณ์และสารเคมีกันค่ะ หนึ่ง สารละลายแคลเซียมคลอไรด์ สอง สารละลายโซเดียมคาร์บอเนต สาม สารละลายโซเดียมซัลเฟต สี่ สารละลายโซเดียมไนเตรต ห้า สารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์ หก สารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์ เจ็ด หลอดหยด แปด หลอดทดลอง เก้า ที่ใส่หลอดทดลอง และ สิบ บีกเกอร์ค่ะ
ต่อมานะคะ เป็นวิธีการทดลองค่ะ หนึ่ง เตรียมสารละลายทั้งหมด สาม ชุดการทดลอง โดยชุดที่ หนึ่ง เตรียมสารละลายแคลเซียมคลอไรด์ ชุดที่ สอง เตรียมสารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์ และชุดที่ สาม เตรียมสารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์ โดยเตรียมสารใส่ในหลอดทดลองชุดละ สาม หลอด ในปริมาณที่เท่ากันค่ะ สอง เตรียมสารละลายโซเดียมคาร์บอเนต สารละลายโซเดียมซัลเฟต และสารละลายโซเดียมไนเตรต ใส่ลงในบีกเกอร์ค่ะ สาม หยดสารละลายโซเดียมคาร์บอเนต สารละลายโซเดียมซัลเฟต และสารละลายโซเดียมไนเตรต อย่างละ สามสิบ หยด ลงในสารละลายแคลเซียมคลอไรด์ ในหลอดที่ หนึ่ง สอง และ สาม ตามลำดับ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ และ สี่ ทำซ้ำโดยเปลี่ยนสารละลายในข้อที่ หนึ่ง จากสารละลายแคลเซียมคลอไรด์เป็นสารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์และสารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์ค่ะ
We should get away here. I'll be back in ten minutes.
Ten minutes is a long time to be away from.
ตารางบันทึกผล แคลเซียมคลอไรด์ทำปฏิกิริยากับโซเดียมคาร์บอเนตจะเกิดตะกอน ทำปฏิกิริยากับโซเดียมซัลเฟตเกิดตะกอน และทำปฏิกิริยากับโซเดียมไนเตรตไม่เกิดปฏิกิริยาค่ะ แอมโมเนียมคลอไรด์ทำปฏิกิริยากับโซเดียมคาร์บอเนตไม่เกิดปฏิกิริยา ทำปฏิกิริยากับโซเดียมซัลเฟตไม่เกิดปฏิกิริยา และทำปฏิกิริยากับโซเดียมไนเตรตไม่เกิดปฏิกิริยาค่ะ แมกนีเซียมคลอไรด์ทำปฏิกิริยากับโซเดียมคาร์บอเนตเกิดตะกอน ทำปฏิกิริยากับโซเดียมซัลเฟตไม่เกิดปฏิกิริยา และทำปฏิกิริยากับโซเดียมไนเตรตไม่เกิดปฏิกิริยาค่ะ สูตรเคมี สมการโมเลกุล สมการไอออนิก และสมการไอออนิกสุทธิค่ะ อภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองหยดสารละลายโซเดียมคาร์บอเนต โซเดียมซัลเฟต และโซเดียมไนเตรต ลงในแคลเซียมคลอไรด์ แอมโมเนียมคลอไรด์ และแมกนีเซียมคลอไรด์ พบว่าสารละลายที่ทำปฏิกิริยากันแล้วได้ตะกอน ได้แก่ สารละลายแคลเซียมคลอไรด์กับสารละลายโซเดียมคาร์บอเนต ไอออนที่ทำปฏิกิริยาแล้วได้ตะกอนคือ แคลเซียมสองบวกและคาร์บอเนตสองลบ ตะกอนที่เกิดขึ้นคือแคลเซียมคาร์บอเนต สารละลายแคลเซียมคลอไรด์กับสารละลายโซเดียมซัลเฟต ไอออนที่ทำปฏิกิริยาแล้วได้ตะกอนคือ แคลเซียมสองบวกและซัลเฟตสองลบ ตะกอนที่เกิดขึ้นคือแคลเซียมซัลเฟต สารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์กับสารละลายโซเดียมคาร์บอเนต ไอออนที่ทำปฏิกิริยาแล้วได้ตะกอนคือแมกนีเซียมสองบวกและคาร์บอเนตสองลบ ตะกอนที่เกิดขึ้นคือแมกนีเซียมคาร์บอเนตค่ะ สรุปผลการทดลอง เมื่อผสมสารละลายของสารประกอบไอออนิกสองชนิดเข้าด้วยกัน แล้วมีตะกอนเกิดขึ้น แสดงว่าไอออนในสารละลายรวมตัวกันเกิดเป็นสารใหม่ที่ไม่ละลายในน้ำ หรือมีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นค่ะ
ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าตะกอนเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเราจะไปถามผู้เชี่ยวชาญให้ทุกคนรู้กันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตะกอนเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ตะกอนก็เกิดจากสารไอออนิกอ่าที่ผสมกันแล้วชนิดของมันอ่ามันเกิดการไม่ละลายน้ำอ่าพอมันไม่ละลายน้ำปุ๊บมันก็ทำให้มีตะกอนเกิดขึ้นค่ะจ้า
เนี่ยค่ะขอบคุณคุณดิว
ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ